สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC สุผู้สุคน <laughs> ขอบันทึกภาพ บันทึกภาพไว้ในความทรงจำจักหน่อยนะจ้า ดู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 บ้าน เก็บของจ้ะ เละ เก็บของ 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 เก็บของลงกล่องจ้า ทั้งของดีๆ ทั้งของบ่ดีปนกัน ต้องคัดแยกจ้ะเพื่อนๆ <laughs> คัดของ คัดของ จ้า มันหยังแน่ นี่ก็คือเสื้อผ้า นี่เป็นถุงเสื้อเด้จ้ะ ถุงเสื้อ เสื้อบริษัท แกนสปอร์ต บันทึกไว้ในความทรงจำ เก็บของจ้าเพื่อนๆ หมุนๆ นี่คือกัน ของในนี่ต้องออกจากห้องให้หมดเด้อจ้า รองเท้า บันทึกไว้ เจ้านายจะว่าบ่นี่ จั่งออกจากห้องนี้ให้หมดจ้า นี่ของหลายคัก เก็บสามมื้อกินแล้วบ่บุนี่ แต่ว่าข้างบนเก็บลงหมดแล้วจ้ะ เหลือแต่ข้างล่าง ต้องคัดของนำจ้ะ เพราะว่าทั้งจักแม่นหยังแน่ แยกยากอยู่จ้ะ ของ <laughs> ของหลายโพด สิพาเบิ่งห้องนี้ ห้องนี้กับพ่อห้องนี้พุ้นน่ะ บันทึกไว้ในความทรงจำจักหน่อย พุ้นน่ะ นี่ก็คือกัน ห้องนี้ก็ต้องเอาออกให้หมด เบิ่ง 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 อันนี้ก็เอกสารบ่ทันได้ย่อย อันนี้เพิ่นจักตรวจ เพิ่นบ่ทันตรวจ ถุงกอบหลายที่สุด ในตู้นี้ <laughs> ในตู้นี้อีกเด้จ้ะ ของทุกอย่างต้องออกจากห้อง พุ้นน่ะ จักสิออกไปอยู่ไสแด่เด้บัดนี้ หลายโพด ไม้กอบ บันทึกไว้ในความทรงจำจักหน่อยเด้อ เจ้านาย หลายคักหลายแน่ นี่ถุงกอบเด้จ้ะ เครื่องออกกำลังกาย ในตู้นั่นก็มีแต่ของเลยจ้ะ ในตู้นั่น อุ้ย ฟ้าพุ้นน่ะ จักมันหยัง เก้าอี้ไฟฟ้า สองตัวสามตัว เก้าอี้นวด <laughs> ดูสิ ดูสิ จะออกไปอยู่ตรงไหนได้หมดเนี่ย ของเต็มห้องเลย ขอบันทึกไว้จักหน่อยนะ เอาที่ถ่ายได้ เอาที่ถ่ายได้ ต่ำๆ หน่อย เพราะข้างบนมีรูปภาพ ของจากของ เก็บของจ้า ถุงกอบเด้นี่จ้ะ หลายๆ เป็นสิบๆ ถุง นี่ก็กรอบกรอบกรอบ มีอยู่ทั่ว นี่ อ้าว ลืมปิดไฟให้เพิ่น <laughs> เก็บภาพไว้จ้ะ เก็บภาพไว้ เขาเจ้าสิซ่อมบ้าน ปิดไฟกัน ก็ออกมาในที่แจ้ง ก็เก็บของ ของทุกอย่างจะออก ต้องออกจากห้องนี้ให้หมดจ้ะ เบิ่งพุ้นน่ะ เครื่อง สิจำได้บ่น้อว่าอันใดอยู่ไสแน่นี่ อันนี้ก็เครื่องตีกอล์ฟ หมวกกันน็อก ปั่นจักรยาน เฮ้ย หลายคัก <laughs> อันนี้ห้องนี้เด้อจ้ะ เก็บสามมื้อจิแล้วบ่บุ ห้องนี้ก็ได้ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ บ้าน ของทุกอย่างต้องออกจากตรงนี้ให้หมด <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นอะไร แยกกัน แยกกันไม่หวาดไม่ไหว รองเท้า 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 ดูซะก่อนว่าคืออะไร ผักนี่ก็ต้องหายไปแน่ๆ เลย นี่บักถั่ว เห็นปะ บักถั่วหน่วยงามๆ จ้ะ ผักแถวนี้ก็สิเรียบจ้ะพี่น้องเอ้ย อีกบ่จักมื้อละ <laughs> ถ่ายให้เบิ่งซื่อเด้อจ้ะ บันทึกไว้ในความทรงจำ ต้นมะนาวก็น่าจะได้โค่น แต่โชคดีตอนบักนาวไว้ติดแล้วจ้ะ ติดแล้ว ดีใจหลายๆ บักนาวหล่น ตอนบักนาวไว้ติดสองตุ่ม มีฮากแล้วจ้ะ เห็นบ่ มีรากแล้ว <laughs> อันนี้มีรากไป ตอนพร้อมกันคือบ่แตกพร้อมกันนะ อันนี้ติดแล้วไหมจ๊ะ อันนี้บ่มี บ่ทันได้แตก อันนี้เพิ่นก็ติดรากแล้วเด้จ้ะ เพิ่นออกฮาก ออกราก ออกราก เดี๋ยวออกฮาก ฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะ ผู้ใดบ่เป็นคนอีสาน อันนี้ติดไป <laughs> ตอนไว้หลายอัน อันนี้คือแห้ง แต่ว่าอันนี้ติดอยู่ แต่ได้สองต้นหนึ่ง โอ้ ตาย เจ้านายบอกให้ตอนไว้หลายๆ บันทึกไว้ในความทรงจำ แง้ว <laughs> มะนาวข่อย ไม่รู้อีก อันนี้อาจจะอีกหลาย <laughs> หลายมื้อหลายเดือนก็สิตัด ลมเย็นแต่ว่าค่ะ มะนาว ขอถ่ายรูปไว้ครั้งสุดท้าย ขอบันทึกไว้เป็นครั้งสุดท้าย วันนี้ก็สิจอดกันจ้ะเพื่อนๆ มีต้นกล้วยพร้อม บันทึกภาพไว้ครั้งสุดท้าย จักรยานของพี่ <laughs> จักรยานพี่น้อง อันนี้เอาออกไปแน่แล้วจ้ะ จักรยานเต็มห้องเลย แต่ว่าเอาออกไปแน่แล้ว ราคาไม่กี่ร้อยบาท เอาไป ของที่จะต้องขนย้าย อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่ง จะขนใหญ่ไปใส่ <laughs> จะขนใหญ่ไปใส่นี่ ของ โอ้ย เปิดไฟดูชี้ ของเล็ก ของเก็บของเลยจ้ะนี่ พาดู เดี๋ยวเปิดไฟกันจ้ะ มืด จะถ่ายรูปไว้ว่า ของทุกอย่างยังออกจากตรงนี้ด้วยจ้าเพื่อนๆ จักมันหยังแน่ ห้องซ่อมแซมบ้าน อันนี้ของช่าง ช่างเอาของ <laughs> อันนี้ของช่าง ช่างที่จะมาทำงาน เขาเอามาฝากไว้ อันนี้ของที่บ้าน มีเปียโนด้วยนะ มีเปียโนด้วย เปียโนก็หนูแอบเข้ามากัดหรือเปล่าไม่รู้จ้ะ อยากเล่นเพลงเปียโนเป็นอะ เปียโนก็มีค่ะ อันหลังมันเริ่มเลย หลังเปียโนหลังใหญ่นะคะ แล้วก็มีเครื่องดนตรีนี้ด้วย แต่ว่าไม่รู้ไฟ แต่ก่อนนี่เล่นประจำ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่น ไฟก็ไม่เข้า ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น อาจจะเป็นหนูกัดก็ได้เนาะ ถ่ายไว้ เดี๋ยวค่อยมาคุมไว้ไม่ให้ฝุ่นเข้า จ้ะ อันนี้แนวออกกำลังกาย <laughs> โอ้ย จักสิไปทางใดของก็เลยจะมันหลายพี่น้องเลย เบิ่งดู ทันได้แกะกล่องก็มีนี่ น่าจะเป็นของอากงไป ขนย้าย ขนย้าย ขนย้ายบ้าน มีหนูด้วยนะเนี่ย ในนี้มีหนูด้วยนะเนี่ย ดูสิ หนูมันมากัดอะไรอะ หนูมันมากัดประตู หนูแน่ๆ ไม่มีอะไร หนุนอย่างเดียวเลย บ้านจะต้องทุบให้หมดเลย ตึงตึงตึง บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ถ่ายได้ บันทึกไว้ก่อน ก่อนที่จะรื้อ นี่ก็ปลวกกิน <laughs> บ้านไม่มีคนอยู่ น่าจะรื้อทะลุกัน งานใหญ่มาก 1 ปีก็จะไม่เสร็จว่างั้น ตายจังเขียดเลย ปิดไฟ เออ ฝั่งนี้ลืมปิดไฟ บันทึกภาพไว้ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้ยมืด มีอะไรจะได้รู้ว่า <laughs> มีอะไรบ้าง เจ็บตรงไหนบ้าง โอ้ยเยอะไปหมดเลย เคาน์เตอร์ก็ดีดี จักรยานไฟฟ้าก็มีนะทุกคน จักรยานคันเบ้อเร่อเลย จักรยานมีกี่คัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไปแล้วสองคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 คันอยู่บ้านนู้นคันหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ก็ห้องครัว ที่จะต้องซ่อมแซม หนูมันกัดดูสิ หนูกัดประตู ถ่ายไปทั่วเลยจ้ะ บันทึกไว้ก่อน ห้องนี้เมื่อกี้ โอเค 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 บันทึกไว้นิดหน่อย นี่ห้องจักรยาน <laughs> อันนี้ห้องถุงกอล์ฟ <laughs> อันนี้ห้องเก็บของ โอ้ย อันนี้ต้นไม้ต้องหายไปจากแน่ๆเลย จากบ้านแน่ๆเลย อันนี้ก็กองขยะ กองขยะ กล่องบางทีต้องใช้ ดูสิ ไม่รู้อะไร จะเก็บยังไงไหวเนาะบัดนี้ ต้นไม้ก็รกไปหมด ใบไม้ก็รกไปหมด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้ะ จักมันอีหยัง ถ่ายให้เบิ่งไปเลย นี่ก็คือห้องหน้าบ้านนะ ห้องหน้าบ้านก็จะเป็นห้องรกๆ ห้องนี้แหละ นี่นี่นี่ คนละ บันทึกไว้ในความทรงจำ หาอะไรไม่เจอ เฮ้ย เห็นแล้วก็เหนื่อยเลย เห็นแล้วก็เมื่อยอยู่ แจนสปอร์ต แจนสปอร์ต มุมนี้ก็ต้องเก็บ เสียงแมวร้อง ไปบ้านเละเทะไปหมดแหละ ไม่มีที่ดีเลย อุ้ยลมแรงมากเลย นี่ก็ขน อันนี้จะคัดแยก <laughs> มุมนั้นก็รก อ้าว ดูซิลม โอ้ยอย่าออกมานะเหมียว ทำคลิปเล่นๆไปนะจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณจ้า ดูลมแรงมากเลย ฝนจะตก ใช่ไหม มันนี่ มันนี่จ๋า เสียงน้องพิมพ์ตีฉิม ติ้งตอง ติ้งตอง มาเร็ว ลมแรงจ้ะ ลมแรง แล้วก็มานั่งทำงานนี่ ย่อยกระดาษไม่รู้จักเสร็จสักที ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า